ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ทอนอยู่ที่ไหน ทอนอยู่ที่ วัดจอมศรีบ้านนามะเขือตำบลนามะเขืออำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม อยู่ที่ที่เรียกว่าเป็น unseen นครพนมเลยก็ว่าได้นี่ครับ โห ใหญ่มากเพิ่งได้มาครั้งแรกเลย คือสมแล้วที่ได้เป็น unseen นครพนมคือว่ามันเป็น
คือต้นจามจุรีอายุประมาณ สามร้อย ปีนะครับ เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศส่งเสริมวัฒนธรรมลำดับที่ สี่สิบเก้า ณ วัดจอมศรีบ้านนามเขือ ตำบลน้ำมะเขือ อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ ที่นี่เลยมาแล้ว
ห่างกันไปทุกวันเรียกร้องอะไรไม่ได้ก็เรายังไม่มีสถานะ แต่ยังคุยกันทุกวันก็ไม่รู้จะเรียกว่าไง เอาแบบว่าพี่น้องกันแต่โทรคุยไม่ยันเช้าแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่มั้ง แต่ละคำที่ได้ฟังทำฉันนั้นคิดไปไกล แต่สุดท้ายก็พังอะโดนเทไปจนชินแต่ยังไม่ชินอะจริงไหม แล้วก็ห่างหายไปเหมือนคนไม่รู้จัก
คือทุกกิ่งก้านถูกค้ำไว้ด้วยเสาปูนนะครับ เพื่อ ต่ออายุลมหายใจของต้น ฉำฉา และมีกิ่งก้านตัวนี้ที่รู้สึกว่า จะ หักโค่นนะครับตรงนี้ คือ ความอันซีนอีกอย่างก็คือมีความแบบ เชื่อม โห เชื่อมเข้าไปข้างในเลยเนาะทุกคน โห สุดยอดอ่ะ คือเชื่อมเข้าไปแล้วก็ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปแบบ โหอันซีนสุดๆอ่ะ ตรงนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ มีรอบทุกทิศเลยนะครับ โอเค
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมา เที่ยวที่อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมอย่าลืมแวะเวียนมาที่ วัดจอมศรีบ้านนามะเขือตำบลนามะเขือนะครับ มาเจอกันที่นี่เลย ต้นจามจุรีหรือต้นฉำฉานะครับ อายุราวๆสามร้อยปีแบบใหญ่มาก ดู โอ้โห
ฉันแค่กลัวเธอจะรอไม่ไหว ถ้าคิดไปเองทุกอย่างไม่เคยมองเธอเป็นทางผ่านมาหาได้เลยเธอไลน์ไม่อ่านอ๋ออ๋ออ๋อ